สวัสดีครับผม
เชิญครับ คุณอุบลปิดวิทยุโทรทัศน์เนาะเสียงมันสะท้อนเข้ามา
ครับผม ครับ ครับผมดอกเสียงหลอครับครับผม
อ่าอ่าเล่าเลย
คือว่า ศาลฟ้องมาหนึ่งแสนบาทครับที่รถ โดนยึดไปครับ
อืม
แล้วทีนี้ถ้าศาลนัดวันที่สิบแปดนะครับจะไป
สิบ
คุยทางออนไลน์นะครับ
สิบแปด
คุยศาลพิพากษา
สิบ
แล้วก็ ถ้าสมมุติผมไม่มีตังค์จ่ายทางนี้เขาสามารถเรียกร้องฟ้องร้องได้ไหมครับสมบัติที่ว่าส่วนที่ดินที่ บ้านนี้ครับ เขาจะมี
คุณอุบล
สิทธิ์เรียกร้อง
คุณอุบลเป็นคนเช่าซื้อเหรอครับ
ครับผม
มีคนค้ำไหม
ค้ำก็ผัวเมียนะครับค้ำกันเองครับ
อ่าค้ำผัวเมียค้ำกันเองศาลนัดสิบแปดตุลานี้นัดเจรจาไกล่เกลี่ยสืบพยานถูกต้องไหม
โอ้ไม่ไม่ได้ค้ำครับลืมไปผมผมผมวางไปสองแสน ตอนเช่าซื้อวางไปสองแสนก็ผมกับเมียไปเซ็นร่วมร่วมกันครับ
เป็นชื่อร่วมไม่มีคนค้ำนะ
ครับผมพอวางเงินดาวน์ไปสองแสนครับ
ครับ สิบแปดตุลานี้ขึ้นศาลก็คือนัด นัดนะ
ครับนัดครับ
อืมถ้าไม่มีเงิน ผ่อนจะยึดทรัพย์ได้ไหมอาเชิญพี่อนันต์ศิลป์ฮะจริงๆก่อนไปยึดทรัพย์นี่มันจะมีประเด็นอะไรที่ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องเช่าซื้อที่จะต่อสู้ไหมเชิญพี่อนันต์ศิลป์ฮะ
ประเด็นแรกเลยครับผมยังสงสัยนิดนึงครับว่าเอ่อที่คุณบอกไม่มีคนค้ำเนี่ยมันคงคงแปลกใจนะครับแล้วกู้ร่วมเนี่ยโดยธรรมดาเช่าซื้อจะไม่มีกู้ร่วมนะครับเช่าซื้อไม่มีต้องมีคนหนึ่งเป็นคนเช่าซื้ออีกคนเป็นคนค้ำประกันแต่โอเคแต่ถามว่า
อืม อืม
ก็เซ็นเซ็นร่วมกันครับ
ตอนนี้ศาลเอ่อ
อ่าฟังก่อนฟังก่อน
เขาฟ้องแล้วใช่ไหมครับเขาฟ้องแล้วนะนะครับ
ครับ
นะฟ้องแล้วตอนตอนนี้เนี่ยโอเคคุณจะจ่ายมาเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้แต่ว่าเขาตอนเขาฟ้องคุณเท่าไหร่แล้วคุณก็ประเด็นแรกเนี่ยคุณต้องดูครับว่า
หนึ่งแสนบาทครับ
ราคารถที่คุณซื้อมาเนี่ยมันมีสองราคานะครับคือราคาเงินสดนะครับราคาเงินสดเท่าไหร่นะครับแล้วคุณเนี่ยชำระมาแล้วเท่าไหร่หรือถ้าคุณจะดูง่ายๆนะครับสัญญาเช่าซื้อคุณเนี่ยสมมุตินะครับสมมุติว่า เอ่อ หนึ่งแสนบาท คุณผ่อนมาแล้วเท่าไหร่สมมุติคุณผ่อนมาแล้วเนี่ยสามหมื่นบาท
ครับผม
เพราะงั้นภาระหนี้ที่คุณยังค้างอยู่กับไฟแนนซ์เนี่ยก็คือเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นบาทถูกไหมครับก็คือเอาเอาราคาราคาที่คุณกู้พูดง่ายๆครับที่คุณเหมือนกับที่คุณขอไฟแนนซ์มาเนี่ยเท่าไหร่หักด้วยเงินที่คุณจ่ายไปแล้วเท่าไหร่นะครับเหลือประมาณเท่านั้นนะครับแล้วก็ดูว่าเขา
ครับ
เขาฟ้องคุณเนี่ยเกินไหม ถ้าเกินไปมากกว่านี้คุณก็ไปคุยกับเขาว่าตรงนี้จะผ่อนได้ไหมนะครับแต่นะครับผมบอกท่านอย่างหนึ่งนะครับณวันที่ท่านไปทำสัญญาประนีประนอมยอมความในชั้นศาลแล้วนะครับ
อืม
แล้วจะมีข้อความอยู่ข้อความหนึ่งว่าหากผิดนัดงวดหนึ่งงวดใด ให้ถือว่าผิดนัดทั้งจำนวนให้โจทก์บังคับคดีได้นั่นหมายความว่า หากท่านผิดนัด ไฟแนนซ์เขาก็หรือทางเจ้าหนี้ก็สามารถที่จะไปยึดทรัพย์ท่านได้ ส่วนจะยึดได้หรือไม่ได้อันต้องดูครับว่าท่านมีทรัพย์ไหมถ้ามีทรัพย์เนี่ยครับ
ครับ
เจ้าหนี้เขามีสิทธิ์ที่จะไปยึดทรัพย์ท่านได้เสมอครับ
ครับอืมครับก็มีบ้านนะครับ
อืม อ่านั่นแหละโดนแน่ ถ้าบอกว่ามีบ้าน
ครับ
เอ่อคุณอุบลอยู่จังหวัดไหนครับ
จังหวัดมหาสารคามครับ
คุณอุบลไปศาลจังหวัดที่เขาฟ้องอะนะที่คุณจะต้องไปขึ้นก่อนวันที่สิบแปด
ตอนตอน นี้ผมอยู่สมุทรสาครครับเพราะเขาฟ้องให้ไปศาลมหาสารคามแต่ว่าทางศาลมีใบมาว่า
อ่า คือคือคืออย่างนี้ฮะอ่าอ่าสั้นๆเวลาผมจะหมดแล้ว
ให้ทาง คุยทางออนไลน์ครับ
คุณไปที่ศาลที่จังหวัดที่อยู่คุณอยู่ณปัจจุบันเนี้ย
ครับ
ศาลสมุทรสาครที่คุณบอกอะไปพบทนายอาสาตั้งใจฟังนะผมจะปิดรายการแล้วไปพบทนายอาสาที่ศาลจังหวัดสมุทรสาครแล้วก็ให้เขาดูรายละเอียด
ครับผม อ๋อครับผม ครับ
คำฟ้องแล้วดูยอดหนี้ให้แล้วก็เล่าข้อเท็จจริงให้ว่ามีประเด็นอะไรที่ที่ควรที่จะต่อรองหรือต่อสู้ไหมนะ เอาไปก่อนวันที่สิบแปดตุลาที่คุณจะขึ้นศาลนะครับ
ครับ ครับผม
เผื่อจะได้มีส่วนลดอันใดอื่นๆบ้างต้องไปก่อนนะผมย้ำนะครับ
ครับ
คุณอุบลอ่ะขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับขอบคุณมากครับ
อ่ะ